ครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็ เราจะมาทำอาหารแบบ ในสวนนะครับ ในสวน ในป่าในเขานะครับ สวยงามครับบรรยากาศ นี่อุปกรณ์นะครับ ในการทำอาหาร อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ น้องสาว <laughs> นี่ดูการใส่ไฟนะครับ ที่นี่ไม่มีเตาแก๊สไม่มีไฟฟ้า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ฮะ เขาเรียกว่าอะไรครับ แกงอะไรครับ ไม่รู้ อันนี้แกงผักกะเหลียง รู้จักผักกะเหลียงไหมถ้าพูดภาษากลางก็ ใบเหลียง เอามาแกงนะครับนี่ แต่ดูรสชาติกันเลย นี่ใส่เครื่องแกงอันนี้ด้วยนะครับ นี่ตำเครื่องแกงเมื่อกี้ นี่มีอื่นอีกมีอื่นอีกมีอื่นอีก นี่เปิดดูนะครับ อ๋อปลาทอดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมธรรมชาติดีกว่านะครับ นี่ สวนยาง มี ทุเรียน นี่นะครับแผ่นยางนะครับเอามาผสมกับ น้ำส้มนะครับแล้วก็เอามารอให้แข็ง แล้วก็เอามาเข้านวดนะครับนวดคนก่อน อันนี้คือเครื่องจักรหมุนยางครับอันนี้ก็ได้
Cái cửa nó.
หลายแผ่นนะครับหลายแผ่น นี่หลายแผ่นนะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับไม่มีไฟฟ้าใช้มือคนอย่างเดียว อันนี้พี่สาวผมเองนะครับแกงนะ
Tăng này lên đó mà nè. Tăng này lên đó.
นี่ดู วิธีทำยางแผ่นยางแผ่น นี่ ขั้นแรกเดี๋ยวเอามาหมุนยาง นี้ก่อนแล้วก็มาเข้า ยางดอก ครับ
ได้ เล่นเอาตัวนู้นก้อนเนี่ยจุดนี้ได้ตังค์นู้
ไม่บอกแล้วเอามาก็ไม่บอกเลย
เป็นเดียวนั้นแหละที่จะได้ โอ้ย เจ็บตัวบ้าเลย น้ำแผ่นนั้นแผ่นเดียวนั้นโดนแข้งมาเพื่อน แผ่นนั้นแผ่นเดียวตัวแข้งมาเพื่อนนั่นเหม็นตี แผ่นนั้นนะกดเขาจับเขา ลองดูเอา เซ็ตก็คือเซ็ต นั่งเล่นเอ้ยมันแข็งไง
นี่นะครับวิธีทำแผ่นยาง ที่ที่ไม่มีไฟฟ้า
สามารถทำได้เป็นละ
นี่นะครับที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ คนที่ไม่มีไฟฟ้าอย่าท้อแท้นะครับดูคลิปนี้แล้ว มีกำลังใจขึ้นเยอะนะ นี่ ทำทีละแผ่นทีละแผ่นครับ
เฮียถ้าชาไปชาย้ายกู ไปหาผักไปหาฟัก มันแรงแรงเนี่ยควันตับไปยึดตับยา
ครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับจนหมด
ไปใช่แล้วค่อยย่างลงไป เออแค่กายหนูตายละ จานนอนใช่ โอ้ ทับปลาแดงมันก็พูดแหละ เออ พูดไปชุมชน ฮะ พูดไปชุมชน